เสร็จเรียบร้อยครับ อย่างรวดเร็วกับหนึ่งซาวโปรนครปฐมครับ ทั้งเซตหนึ่งซาวโปรนครปฐมจัดให้ครับแบบนี้ครับวัดไร่ขิงนครปฐมครับ หัวหลักใหญ่ครับ Soundcraft Spirit Drive โฟร์ ทู ครับ ระบบชุดมอนิเตอร์ได้ขนย้ายไปเล่นข้างนอกก็ได้เป็น Power Mix Yamaha ครับ อันนี้ขับมอนิเตอร์แยกครับ ชุดไมค์สี่ตัวนะครับ เอฟเฟกต์ร้องเครื่องบันทึก กันตะโกนคอร์สอีตันนะครับ ซื้อไปสองปีแล้วนะครับ แล้วก็ rack บูเฟ่นหนึ่งหมื่นคิวขับทั้งหมดนะครับ เมื่อกี้เนี้ย ระบบแปดลายโน้ตบุ๊กคาราโอเกะ ครบเซตเลยทีเดียวเชียวนะครับ ในระยะ ห้าหก เมตรนะครับ เมื่อเทียบกับรถเทสลานะครับ เสียงใส่กิ้งเลย นี่ขนาดแหลมรถยนต์นะเนี่ย สี่ดอก แล้วก็ดอกกลาง ดอกเบส เดี๋ยวเราต้องไปต่อชุดเครื่องเสียงชุดใหญ่ อันนี้เป็นชุดเล็กกระจายข้างนอกอีกทีหนึ่งนะครับ งานพรุ่งนี้แล้วทำกันคืนนี้นะครับ ที่วัดไร่ขิง นะครับ เราก็เอาคอร์สมาใส่เลย เล่นระบบสองทาง ไม่ได้แต่งอะไรเลย เพราะว่าเราจูนมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ปิ้งนะครับ ตัวนี้ก็ Big เอ็น ที เอส นะครับ ผมจะแพนกลาง เห็นไหมครับ เสียงดีง่ายๆแบบทันทีครับ กับหนึ่งซาวโปรนครปฐมเครื่องเสียงต่างประเทศคุณภาพ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง ครับ เห็นไหมครับ คอร์สเราแค่ใส่เสียงก็ดีทันทีโดยที่เราไม่ต้องปรับอะไรเยอะแยะเลยนะครับ เป็นระบบแบบสองทาง เดี๋ยวเราไปดูในห้องกันนะอันนี้ผมต่อไว้ ดอกแหลมรถยนต์ซะด้วยนะเนี่ย
จนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ หรอกนะคน ดี
เดี๋ยวเราไปดูชุดนะครับ เครื่องปรุงข้างใน เป็นชุดซอยย่อยอีกทีนึงนะ ชุดใหญ่อยู่ข้างหน้า เนี่ยมาจากผมหมดเลยนะ ชุดนั้นน่ะ อันนี้ข้างใน โอเค